สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องจ้าใหม่ศรีต้องเว้าอันเสียงพากย์เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ใหม่ศรีออกมาดูแกะตอนกลางคืนค่ะพี่น้องจ้า ออกมาดูลูกแกะแม่แกะตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาคลอดยังไม่เสร็จค่ะพี่น้องจ๋า เบิง อันบางตัวก็นอนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางตัวก็วิ่งเล่นหยอกกันค่ะพี่น้องจ๋าทั้งคืนเลยนี่ ทำไมไม่รู้จักหลับจักนอนเนาะเด็กๆพวกนี้นี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าแลนเล่นกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประมาณตีสามค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีต้องไอออกมาดูแม่แกะที่เขายังคลอดไม่หมดเนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า เด็กๆวิ่งเล่นวิ่งกระโดดโลดเต้นกันใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรา เราทำคอกไว้ให้เขาตั้งหากค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อที่แม่เขาจะไม่มาหาเขาได้เนาะค่ะเนาะก็จะมี พื้นที่ส่วนตัวของเขาค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อที่จะได้กระโดดได้เล่นได้ มีพื้นที่ส่วนตัวแม่แกะตัวอื่นก็จะได้ไม่ชนไม่อะไรเขาเนาะค่ะเนาะ จะดูบรรยากาศกันค่ะพี่น้องคะ นี่ฝั่งนี้ก็นอนเนาะค่ะเนาะ นอนหลับกันจ้ะพี่น้องจ๋า คอกหนึ่งนอนเนาะคอกหนึ่งก็วิ่งเล่นกัน นอนกองกันอยู่บนฟางบนหญ้าค่ะพี่น้องจ๋า แม่เขาก็จะอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีก็จะลุกออกมาสำรวจดู อ่า สองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะต่อครั้งค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะคือแม่ที่เขายังอ่า คลอดไม่หมดเนาะค่ะเนาะ เหลือกี่แม่เหลือห้าแม่ค่ะพี่น้องจ๋า เหลือห้าแม่เนาะค่ะเนาะ เหลือห้าตัวที่ยังไม่คลอดค่ะ แล้วก็เฝ้าดูเขาทุกสองชั่วโมงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เรามาดูตรงนี้กันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวผู้เขาค่ะพี่น้องจ๋า ตัวผู้เขาเนาะค่ะเนาะ เอา ของเพื่อนบ้านตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คือของเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ตัวนี้คือของเพื่อนบ้าน แล้วก็อ่าของพวกใหม่ศรีนะมีสี่ตัว แล้วทีนี้ เราต้องเอาเขามาไว้ด้วยกันตรงที่แคบๆก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า เขาจะชนกันเนาะค่ะเนาะ ชนกันจนหัวแตกเลยแหละ เพราะว่าถ้าถ้าเอาไว้ ถ้าเราเอาไปปล่อยข้างนอกอะ มันมีพื้นที่ที่จะให้วิ่ง ชนแล้วก็แรงกระแทกมันก็จะเยอะเนาะค่ะเนาะ แรงกระแทกเขาชนกันนะมันเยอะ มันไม่เหมือนอ่าที่แคบๆที่แคบๆ เขาจะชนกันแล้วเขาก็จะรู้ว่าเออตัวไหนเป็นจ่าฝูงคือ ตัวไหนเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าถ้าให้ไปชนกันที่โล่งอ่ะ เขาจะมีพื้นที่เยอะแล้วแรงมันจะเยอะไง คือ ชนกันตายเลยนะพี่น้องคะ เราต้องเสียพ่อพันธุ์ไปเลยนะ แต่ว่าถ้าให้ที่แคบๆแบบนี้เขาก็เออ เลิกชนกันค่ะ แล้วจ้ะพี่น้องจะเอาให้เขาอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ นี่แหละการเลี้ยงดูแกะเราก็ ต้องรู้วิธีรู้อะไรด้วยค่ะพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีพาดูอ่า น้องแกะพาดูพาออกมาสำรวจแกะตอนกลางคืนจ้ะพี่น้องจ๋ามาดูแม่แกะตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ โอเคไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ